ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น 50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่ในเกมHonor of King นะครับผมนะหรือว่าเป็นเกมต้นฉบับของ ROV นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาบอกว่า จะเปิดแบบให้ทั่วโลกเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นแบบ global นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ของจีนนะครับผมนะก็ เกมนี้ก็น่าจะเปิดให้เล่นด้วยนะครับเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นคู่แข่งของ ROV เลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเป็นต้นฉบับของ ROV ด้วยนะแต่ว่าไอประเด็นนั้นแหละผมไม่ขอพูดถึงกันแล้วผมขอปัดทิ้งกันแล้วกันนะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมแล้วมาดู ระบบแล้วก็ตัวละครนะแต่ผมเท่าที่ผมเห็นนะครับว่าตัวละครมันจะมีตัวละครของ ROV ไปอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับผมนะซึ่งมันจะเหมือนกับว่าเอา2เกมนี้มารวมจักรวาลกันอะคือมันน่าสนใจนะนะครับสำหรับผมนะแต่ก็เราดูดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะเรามาดูดีกว่าว่าจะมีฮีโร่ใน ROV นะครับผมนะมาอยู่ในเกมนี้กี่ตัวนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมนะแต่เท่าที่ผมก็ มันไม่ได้มีมากอะแต่ในอนาคตน่าจะมีเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเค อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะประมาณ 90% เลยนะก็จะเป็นมาจากทางฮีโร่ของ ตัวเกมเขานะก็ Horror นะครับผมนะ Horror เฉยเลยอะไรสักอย่างนะเอาง่ายคือเป็นของตัวเกมของต้นฉบับ ROV นะครับผมนะ ผมขอดูก่อน แทบไม่มีเลยเหรอไม่เจอเลยเหรอเนี่ยเลื่อนๆดูผมต้องไล่ดูแต่ผมเหมือนคุ้นๆเห็นอยู่นะ แล้วแม่งก็ สีมันมืดอ่ะอุ้ยกิดไงลงคลิป เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมี ata กับ Lumburr ทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวดู ata นะไม่ ata นะ ata นะครับผมนะ ata กับ Lumburr เห็นปะวู้ เป็นไง ยีเท่มากนะครับผมนะนี่ครับผม โอ้โหแอนิเมชันเลยเหมือนของ ROV เลยนะครับผมนะเอาดูดีกว่าจริงๆมันก็จะแบบมันก็มาจากเกมนี้นั่นแหละนะครับผมนะแต่แค่มันเหมือนกับว่าการ remodel ใหม่ของเกมนี้แหละถ้าพูดถึงเกมนี้นะแต่ว่าถ้าพูดถึง ROV ก็คือมันเป็นของตัว ROV เข้าใจกันปะนะครับผมนะ โอเคตัวต่อไปคือ Lumburr นะครับผมนะ โอ้ ยโคตรเท่ทุกคน <laughs> นี่ครับผมนะอนาคตผมว่าน่าจะมีตัวเรื่อยๆเข้ามานะครับผมนะ มันถ้าพูดถึงเกมนี้น่าจะเป็นการ remodel ของตัวนี้นะผมไม่รู้ตัวเก่ามันชื่ออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีตัวอะไรอีกวะ ที่ผมผ่านหูผ่านตาน่าจะไม่มีแล้วนะน่าจะมีแค่2ตัวเองอะทุกคนโอ้เสียดายเลย วูคองนี่ก็เป็นของตัวต้นฉบับอยู่แล้วนะครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ หรือบูนี่น่าจะเป็นของต้นฉบับอยู่ละของตัวเกมนี้อยู่ละ แต่จริงมันเป็นของมาลอดนะต้นฉบับของมาลอดของ ROV นะครับผมนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ มีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นต้นฉบับของไวโอเลตปะ น่าจะใช่นะหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด โห ไม่มีแล้วอ่ะอันนี้น่าจะเป็นต้นฉบับของยอนปะ นี่น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นของยอน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันแล้วกันนะเราดู เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจ มีแค่2ตัวเองทุกคนแต่ผมอยากเข้าไปทดลองดูอะว่ามันจะ ว่าการเดินหรือว่าอะไร skill นี้จะเหมือนของ ROV หรือเปล่าฮะเดี๋ยวลองดู มันมีให้เราฝึกซ้อมไหมผมขอหาแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่มีอะมันไม่มีให้เราฝึกซ้อมว่ะ มันให้เราซื้อเหรอ โหไม่มีตังค์ด้วย นี่คืออะไรโมเดล โอ้โหระบบ มีท่าโพสด้วย เปลี่ยนท่าโพสอะไรอย่างงี้นะครับผมนะอ๋อก็คือก็เปลี่ยนเป็นภาพ 2D นะครับผมนะเหมือนตัวเกมนั่นแหละนี่เหรอนี่ทดสอบเหรอ อันนี้ปะทดสอบลองดิ แล้วกูกดมั่วแล้วเนี่ยอ๋อนี่แค่กดเล่นเหรอ เล่นปกติฮะอันนี้ ผมอยากลองไปทดสอบอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตัวระบบเกมบ้างดีกว่านะครับผมเนาะ นี่คืออะไร อ๋อก็จัด item จัด rune นะครับผมนะ มี rune ปะ rune ไม่มีเหรอไอ้ rune มี นี่ rune ผมมีแค่6เองทุกคน ระบบ rune นี่ยังมีนะน่าจะเหมือน ROV เลยโอ้ยไม่เหมือนว่ะเฮีย น่าจะเป็นของต้นฉบับเกมแหละอันนี้นะครับผมนะ น่าสนใจแต่ว่า แล้วก็เป็นระบบ rank นะ rank bronze เหรอเฮีย rank bronze ทุกคนแล้วผมจะดู rank ทุก rank ยังไงวะ อยากดู rank ทุก rank อะ ว่ามีสีอะไรบ้าง นี่น่าจะเป็นประวัติเราฮะ เฮ้ยนี่อะไรเซิร์ฟเวอร์เหรอ โอ้ diamond เป็นสีอย่างงี้แพลตินัมเป็นอย่างงี้ผมว่า rank ใน ROV มันดูเท่กว่าเยอะเลยนะ มันก็ คนละแนวกันนะ แต่ว่า rank bronze เกมนี้แม่งเท่กว่า ROV เยอะเลย ไม่มีอะไรแล้วเหรอโอ้โหคือ เท่าที่เห็นก็คือมาจาก ROV แค่2ตัวเองอันนี้แคมป์บุ๊ก อ๋อนี่คือแคมป์ฝึกครับผมนะฝึกแล้วก็จะได้ตัวนี้ นี่ตัวมูลาดป่ะถ้าจะไม่ผิดตัวนี้นะครับตัวฉบับมูลาดเนาะ ผมอยากเข้าไปฝึกซ้อมอ่ะ มันไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไงโหเป็นโหมดฝึกซ้อมกว่าจะหาเจอนะครับผมนะฮะ เฮียผมลองทดสอบเล่น Lumburr เฮียมันรู้สึกตัวใหญ่อย่างวะ ผมซูมเข้าใกล้เหรอ ผมซูมเข้าใกล้เหรอ ดูไหนไม่รู้อ่ะทุกคนเฮ้ยเฮียมีตั้งค่าอะไรไม่รู้มีรูปแบบโหระบบ ดี ไม่รู้เรื่องเลยเฮียเดี๋ยวค่อยว่ากันระบบดู item ดิว่ามี item เหมือน ROV ปะ ไม่มีวะ ไม่มีวะสักคนเชื่อผมดูนะผมก็ดูมันผ่านนะ ไม่มีวะ ไม่มี โอเคอะเดี๋ยวไปดู skill ของ Lumburr ดีกว่า เนี่ยโอ้โห คือมันเหมือนเลยอะเอ้ยแต่ผมรู้สึกแอนิเมชันมันดีกว่าด้วยนะนี่ ดูดีดิ โอ้โหแอนิเมชันดีกว่าด้วยครับผมนะ เฮียเอฟเฟกต์ ผมรู้สึกเอฟเฟกต์มันดีกว่าด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้อวยนะแต่ดูดิ ให้ทุกคนดูเองก็แล้วกัน ดูดิเฮียเอฟเฟกต์โคตรดีโคตร shit man ทุกคนเห็นปะ คือแบบว่ามันวิ่งไปแบบขาดิ้นด้วยเมื่อกี้ดึกดึกดึกเลยเมื่อกี้ เฮียอะไรวะนี่กูจะปิดแบบ no cooldown ไงนี่ ฝั่งนู้นผมเอาเป็น ata มานะครับผมขี้เกียจเล่นทีเดียว2ตัวนะฮะ เดี๋ยวผมขี้เกียจทำ2ตัวดูดิแอนิเมชันโคตรดีอ่ะ ดูดิแล้วก็ดูขา ดูดิ ดึกโอ้โหขามันวิ่งดุกดิกดุกดิกเลยเท่ว่ะเรามาดู ulti ดีกว่านะ โอ้ยเหี้ยแหลกเลย นี่เหมือนกันนี่เหมือนกัน ครับผมอันนี้เหมือนกัน ata ดูดิ โอ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์ ata ดีกว่าด้วยทุกคนดูดิ ไอ้ดูสวยกูด้วยฮะทุกคนเอฟเฟกต์มันอะ เอาไปเรื่อยๆมันกัน skill หนึ่ง skill โอ้โหนี่ดึงเรือเหมือนกันเลย แต่ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะแต่ถ้าถามว่าเอฟเฟกต์รายละเอียดยิบย่อยผมว่าอันนี้แม่งดูสวยกว่าเยอะเลยเฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูจะตาย หนีละเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไล่ไม่หยุดเฮ้ยได้พอดีเลยพอดีทำปกคลิป เหี้ยสองตัว ROV โคตรเท่ทุกคน โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ข้ามมาดูเฉยๆนะครับผมนะฮะว่า สองตัวใน ROV มาอยู่ในเกมนี้ผมว่าในอนาคตน่าจะมาเรื่อยๆแหละนะครับผมนะก็รอดูกันได้เลยนะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไอ้เหี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับแบบสองจักรวาลมารวมกันนะสองเกมเนี่ยอะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ยเท่มากฮะก็ไปผม